ครับ สวัสดีครับ จากร้าน สิบสอง ดีไซน์ ตอนนี้ช่างกำลังทำโต๊ะหมูกระทะอยู่นะครับ กำลังขึ้นโครงครับ นี่เป็นสเกลคร่าวๆนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ หนึ่งสอง ดี อี เอส ไอ จี เอ็น นี่คือแบบที่ลูกค้าสเปคมาครับ นี่เกือบสำเร็จนะครับ เสร็จเฉพาะโครงครับ